สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถ Suzuki Celerio นะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น GA นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคาจะอยู่ที่ 338,000 บาทครับคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมหน้าตารอบคันของรถคันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็น Suzuki Celerio นะครับเป็นรุ่น GA ครับราคาจะอยู่ที่ 338,000 บาทครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ สำหรับ Suzuki Celerio นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1,000 cc นะครับเป็นเบนซิน 3 สูบนะครับ68 แรงม้าครับรองรับน้ำมัน 9195 แล้วก็ E20 นะครับผม สำหรับตาไฟหน้าของ Celerio นะครับก็จะเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะครับส่วนไฟตัดหมอกนะครับจะยังไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มนะครับก็สามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายได้นะครับหรือว่าจะแจ้งผ่านที่ปรึกษาการขายเป็นผมก็ได้นะครับถ้าลูกค้าต้องการที่จะออกรถกับผมนะครับ มาดูในส่วนของบริเวณด้านข้างของรถ Celerio รุ่น GA กันนะครับสำหรับรถ Celerio รุ่น GA นะครับจะมาพร้อมกับล้อและยางนะครับขนาดอยู่ที่ 165/65 R14 ครับเป็นล้อกระทะนะครับรุ่นนี้นะครับจะยังไม่มีฝาครอบนะครับแต่ว่าจะมีเป็นฝาครอบดุมล้อให้นะครับผม สีดำๆตรงกลางครับ ตัวไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ที่ข้างตัวรถนะครับ สำหรับตัวหูกระจกนะครับก็จะไม่ได้เป็นปรับแบบพับไฟฟ้านะครับต้องใช้มือพับเอานะครับผม แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับผมก็มีติดตั้งแถมเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของบริเวณด้านหลังของตัวรถกันนะครับ สำหรับไฟท้ายของ Celerio รุ่น GA นะครับก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมก็ได้มีการติดตั้งตัวกล้องถอยหลังนะครับเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยครับ นอกจากนี้ก็จะมีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณที่เก็บสัมภาระท้ายรถของรถ Celerio กันนะครับ สำหรับ Celerio นะครับก็จะมีที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ โดยตัวเบาะด้านหลังแถวที่2นะครับเราก็สามารถปรับพับลงไปได้นะครับในอัตราส่วน 100% นะครับสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นครับผม แม้ว่าจะจัดอยู่ในกลุ่มของรถราคาประหยัดนะครับแต่ว่า Suzuki Celerio นะครับเขาก็มีล้อและยางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับผม สำหรับกุญแจของ Celerio รุ่น GA นะครับก็จะยังเป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับเป็นแบบไขครับจะยังไม่ใช่เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในของรถ Celerio รุ่น GA กันนะครับว่าจะมีอะไรให้เราบ้างครับ สำหรับ Celerio รุ่น GA นะครับตัวที่เปิดกระจกนะครับก็จะยังเป็นแบบ มือหมุนแบบธรรมดาอยู่นะครับจะยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าครับ แล้วก็เบาะนะครับก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับต้องการที่จะทำเป็นเบาะหนังนะครับก็สามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายได้นะครับ สำหรับ Celerio นะครับจะมีถุงลมนิรภัยมาให้ทั้งหมด2ลูกนะครับก็จะเป็น2คู่หน้านะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ จะยังไม่สามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะครับ สำหรับ Suzuki Celerio รุ่น GA นะครับที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับจะยังไม่มีเครื่องเสียงวิทยุมาให้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถติดตั้งเป็นจอ Android เพิ่มเข้าไปได้นะครับโดยตัวจอที่ผมติดตั้งเพิ่มไปให้กับลูกค้านะครับจะมีขนาด 9 นิ้วครับ ก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับฟังเพลงได้ครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปจาก Play Store มาได้นะครับแล้วก็สามารถเล่นพวก YouTube ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวจอก็จะเชื่อมต่อกับกล้องถอยหลังได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเกียร์ของ Celerio รุ่น GA นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบธรรมดาครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวก่อนส่งมอบสำหรับรถ Suzuki Celerio รุ่น GA ราคา 338,000 บาท ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถ Suzuki Celerio นะครับหรือว่าสนใจออกรถ Suzuki ทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ 0939363930 ครับเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook นะครับ Suzuki Chonburi by Garfield ครับผมก็มีบริการจองรถออนไลน์นะครับส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่นะครับหากลูกค้านะครับอยากแต่งรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมาให้ผมจะทำใบเสนอราคาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ